รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Elephant Kingdom Surin ค่ะ เรากลับมาแล้วนะคะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นสถานการณ์ โควิดแพร่ระบาดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่แมส วันนี้อ้อมไม่ได้มาคนเดียวนะคะ อ้อมมากับอีกท่านหนึ่งนะคะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมล่าโคชนาจักรนะครับ ผมเนี่ยเป็นพิธีกรที่ตลกวันนี้เราจะมาสร้างสีสันให้กับทีมงาน แล้วก็ให้พี่น้องนะครับ ได้มวนซืนโฮ่แซวกันในยุคโควิดที่มันเงียบเหงาเสียเหลือเกินนะครับ พี่น้อง
ทำไมช่วงนี้อ้วนขึ้นจังเลยคะ ไม่ได้เจอกันนาน
บ่อ้วนจังได้เมิดมือเด็กน้อยกับบ่ได้ฮาบโรงเรียนบ่มาโควิด
อืมใช่ถูกต้องค่ะ
เออ งานกะ เฮ็ดแน่บ่แฮยอดโควิดบ่มีแขก
อืม
ลงกระดาษกะเงียบเหงาโควิด
ค่ะ
กินอย่างเดียว บักม่วงหมดสามต้นสี่ต้นแล้วพี่น้องเอ้ยกินแล้วกะทาย
ได้ข่าวช่วงนี้อ้วนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บขี้ช้างค่ะ
ลดความอ้วนนะครับ
ลดความอ้วน ช่วงสถานการณ์โควิดเราก็ยังไม่เลิกเก็บขี้ช้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะไปเก็บขี้ช้างบ้านไหนไปเลย
ใช่ครับ ไปเอาหยังก่อน
เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บขี้ช้างอุปกรณ์ที่เราได้มาก็คือถุงมือแล้วก็กระต้า
ไป ตะตะกร้า
กระต้า
ตะกร้า
ตะกร้า
เออ
ไปกับไป
พญายซูม ใส่ละควรสร้างไปใส่ละ
นู่นอ่ะสวัสดีคะ
หุ้ย่ บ่มีมาหลายญาติว่างเข่งซะตอนจังหวายมาเอาขี่สร้างเพิ่นสวัสดีจ้า
สวัสดี
ใส่ละเจ้าของสร้างเพิ่น
ค่ะ
อยู่ใส่พญายซูม
โอ้ยผู้ใหญ่บ้าน
ใส่ละผู้ใหญ่บ้านยี่สิบหลังไปใส่มาขอขี่สร้างนะครับ
ไปไป
เพิ่นว่าจับไก่ได้เอาไปเลยเฮามีอาหารแรงแล้วเด้
โอเค
มา
กุ๊ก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 
ตัดไหน ตัดข้างไหน
จ้ะ
ตัดข้างไหน
สิมาตัดหยังสิมาขอขี่สร้างคุณพ่อ
นี่ว่าจะตัดแขนข้างไหนสนุกอ่ะ
บ่ได้ตัดแขนสิมาขอขี่สร้างคุณพ่อจ๋า
โอ้
เออ พี่ ครับมื้อนี้กามาอยู่กับ ผู้ใหญ่บ้านยี่สิบหลังนะครับ
ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านที่หล่อที่สุดในบ้านยี่สิบหลังนะครับ เป็นหยังสร้างคือขี่หน่อยแต่พ่อมื้อนี้
ครูเก็บออกไปแล้วครับผมเก็บออกเก็บออกออก
อ๋อเพิ่นเก็บออกไปแล้วทำความสะอาดตอนเช้า
ครับความสะอาดครั้งหนึ่งนะครับผม
โอ้คืออุปกรณ์พร้อมแต่พ่อสิไปใส่นี่
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดหยา
ฟังฟังคล่อง
อ๋อฟังคลอง
เออ
ฝนสิตกมามันสิหกเนาะพ่อเนาะ
แมน
เออปลูกกล้วยปลูกหยังไว้ให้สร้างเนาะพ่อเนาะ
ปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกกล้วยสร้างครับผ้ม
โอ ครับผมขอขี่สร้างหน่อยเด้อครับเด้อ
ครับครับช่วงตั้งสบายครับผม
โอเคครับ
โอเคไปเอา เขาก็ต้องให้คนอ้วนตัวทำเนาะไม่ยอมผม
อ้วนบ่จอยมันก็เฮ็ดได้คือกันยุคโควิดเฮาต้องซอยกันเฮ็ด
อ๋อโอเค
ใส่ถุงมือก่อน
จ้ะต้องใส่ถุงมือเพื่อป้องกัน
เฮ็ดหยังก็สร้างต้องใส่ถุง
โอเคจ้ะ
จำไว้เด้ออ้ายบอกนั่น <laughs> อย่าหัวแม่ล่ะ
เอา
ให้อ้ายใส่ถุงก่อน
ใส่ถุงแล้วก็มาช่วยกันเด้อ
เออน้องจับไว้อ้ายใส่ถุงก่อน
ขอเปลี่ยนพิธีกรทันไหม
จับสลากได้แล้วห้าม ห้าม
ห้ามเปลี่ยนสิ
ห้ามเปลี่ยนจับสลากได้แล้ว
อ่ะ
นั่นผู้ชายเป็นผู้เก็บผู้หญิงเป็นผู้โยกสุดยอด
นั่นโอเค
<coughs> อยู่ไสระบาดนี่
อ่ะ หมดแล้ววะเนี่ยอ๋อเอาไปทำนี่แล้วปะ นะอยู่ทางไหนอีก
นี่นี่นี่อยู่ทั้งพี่เพิ่นเอามากองไว้พี่ เฮาเก็บไปหลายๆเฮาเก็บไปเพื่อเฮ็ดกระถางน้ำ
อ๋อโอเค
พี่น้อง ขี้ช้างนี่ดีเด้ครับเพิ่นบอกว่าสมัยตะกี้ผู้เฒ่าว่าเอาขี้ช้างไปใส่ข้างภู
คืออะไร
ใส่ใบพลูที่เคี้ยวหมากอะ
อ๋อ
แล้วก็ให้เรารดน้ำทุกวันทุกวันก็จะเกิดเป็นตัวช้าง
อืม
ตะกี้ ล่าก็โดน คนแก่ที่บ้านคุณย่า
อืม
เพราะว่าช้างไปที่บ้านก็เก็บขี้ช้าง
ไปเก็บที่ช้าง มาใส่ต้นพลูเพราะว่าอยากได้ช้างมาเลี้ยงที่บ้าน
แมนบ้านบ่เคยมีช้าง
แล้วจังไหนทีนี้
ก็อยากได้ช้างก็เก็บขี้ช้างที่มันขี่น้ำบ้านไปใส่ข้างภู
อืม แล้วเป็นไงได้ช้างไหม
ตื่นเช้ามาก่อนไปโรงเรียนก็หดน้ำซุมือ
อืม
ผลสุดท้ายขึ้นมาได้ช้างตัวบักใหญ่
ช้างไหน
สร้างรูปปั้น ย่าไปซื้อรูปปั้นช้างมาให้ตัวหนึ่งยังวะดีใจวะซานได้สร้างน้ำบ้านเพิ่น พี่น้องเอ้ยเกิดเป็นมือเป็นเว้น บ่แม่นว่าอยู่ดีได้พี่น้อง อืม มวนจังสี่ละ มาอยู่กับช้างก็ใช้ชีวิตคือช้าง
อืม
เกิดเป็นโรคโควิดมาซุมือนี่ก็สิคือช้างละล่ะเดี๋ยวเบิ่งนี่
ใช้ชีวิตเหมือนช้างยังไง เขาบอกว่าคนทำงานอยู่สวนสัตว์จะได้เป็นใหญ่เป็นโต
แม่นบ่
แมนอยู่
เสื้อแล้วล่ะ <laughs> ไงโตอาลีเด้
ใหญ่ ใหญ่โตขึ้นนี่ดี
น้ำหนักขึ้นเดือนละสามโลสี่โลปานนั้น โทรไปหาอีแม่ว่าบ่มีอันจะกินพะนะวะ
แม่บอกว่าไม่มีอันจะกินแล้วทำไมอ้วนเอา
บ่มีอันจะกินแต่ว่าอ้วนเอาอ้วนเอา อยู่น้ำสร้างมันก็เลยคือช้างพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเด้อครับนี่บักม่วงผมใส่ขี้ช้างเด้อครับ เอาขี้ช้างใส่แล้วเฮากระถากหญ้ามากบไว้โหดน้ำ ต้น เบิ่งพิธีก่อนกับกกม่วงผู้ปลูกซ้ำกัน แต่ว่าบักม่วงนี่ก็ดัดจริตได้ออกลูกแต่น้อย <laughs>
เออ คือคนปลูก
เขาคนปลูก
คือคนปลูกแต่จะลิ้นแห้ง
คนปลูกดัดจริตแห้งออกลูกแต่น้อย
เอ้ยลูกดกอยู่เด้
พี่น้องเบิ่งไว้เด้อครับ นี่เบิ่งไว้อีกสามสี่มื้อก็มาเบิ่งอีกก็สิบ่เห็นดอก เพราะว่าอันพิธีก่อนบ่มีหยังกิน ก็เลยมากินแต่บักม่วง
ไปไปร้อน
ไปฮ้อนฮ้อนฮ้อน พี่น้องเอ้ยจะแม่นเพิ่นเฮ็ดบาปเฮ็ดเวรคำหลาเด้อมื้อนี้ เป็นพิธีกรมื้อแรกไงคำหลามายำขี่สร้าง
อ๋อก็คืออยู่ได้ละนี่
เนาะ
โอ้ยคือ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 
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนงานกันเป็นหยังเฮา
คืออยู่ได้ละคำละเออ
โอ้มาสิล้างให้
ค่ะยังไม่จบคลิปนะคะเรามีผลิตภัณฑ์จากมูลช้างมานำเสนอทุกท่านนะคะทางด้านหลังนี้เลยนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมีให้เลือกอย่างหลากหลายนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
มีกระดาษจากมูลช้างค่ะนี่
อันนี้คือกระดาษที่เรา ไปย่ำย่ำย่ำมานะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสีของมูลช้างเลยนะคะอันนี้ถ้าเกิดเราอยากได้ไลน์แล้วก็ add ไลน์เข้าไปนะคะ
add ไลน์
add ไลน์เพิ่มไลน์ไงคะ
พิมพ์ไลน์
พิมพ์ไลน์
ถ้า add ไลน์ต้อง add ไลน์พิธีกร
จ้า
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากได้สีอื่นนะคะนี่เลยนะคะเรามีสีให้เลือกหลากหลายนะคะอันนี้แผ่นละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
นะคะต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็น
ผลิตภัณฑ์ที่เอ่อเรามา
สมุดโน้ต
ทำนะครับให้เป็น ผลิตภัณฑ์ที่น่าใช้งานมากขึ้นนะครับเป็นสมุดโน้ตเล็กๆไว้โน้ตงานนะครับข้างในมีเส้นขีดเส้นเรียบร้อยนะครับ
Okay.
อันนี้
นี้ราคาที่
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ถ้าท่านสั่งมาในเวลานี้ท่านก็จะได้ห้าสิบบาทถ้าท่านสั่งพรุ่งนี้ท่านก็จะได้ห้าสิบบาท
แล้วก็เราก็จะมีสมุดโน้ตนะคะที่ข้างในจะเป็นกระดาษจากมูลช้างนะคะอันนี้เล่มละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้จะเป็นเล่มละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อืม
แล้วก็สมุดโน้ตยังมีอีกแบบหนึ่งนะคะคือข้างหน้าจะเป็นปกกระดาษจากมูลช้างแต่ด้านในนะคะจะเป็นกระดาษธรรมดานะคะอันนี้สองร้อยบาทค่ะสองร้อยบาทนะคะ
แล้วก็จะมีนะครับอันนี้เป็นการ์ดนะครับที่เอาไว้ ส่งถึงคนรักคนคิดถึงคนห่วงใยแล้วก็ส่งดวงใจไปให้อีกใครหลายๆคนนะครับอันนี้ราคาที่
จ้า ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ
นะคะห้าสิบบาท
ก็จะมีทั้งการ์ดแล้วก็มีซองนะครับแนบให้เรียบร้อยตกแต่งเป็นรูปช้างสวยงามนะครับเอาไว้ให้ท่านส่งความคิดถึงให้กับบุคคลหลายๆคนที่ท่านคิดถึงและห่วงใยนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นกรอบรูปนะคะกรอบรูปใหญ่ของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำนุ่มๆด้วยนะคะเอาไปใส่รูปภาพที่ประทับใจนะคะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้เป็นกรอบรูปเล็กนะครับเอาไว้ใส่รูปคู่หรือรูปเดียวถ้าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาทางคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับผ่านอำเภอท่าตูมท่านสามารถมาถ่ายภาพสวยๆในพื้นที่ของเราแล้วก็ใส่กรอบสวยๆจากมูลช้างกลับไปตั้งไว้ที่ โต๊ะนะครับที่
ที่บ้านที่เตียงได้นะคะ
ที่บ้านนะครับที่เตียงนอนของท่านเพื่อที่จะได้ดูและคิดถึงเรานะครับนี่ราคาที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ
Okay.
แล้วก็มีอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ เป็นรูปแบบรูปช้างนะครับ สุรินทร์ไทยแลนด์นะครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับ เป็นรูปแบบที่เป็นรูปของตัวช้างลักษณะของตัวช้างนะครับ
นอกจากนี้เรายังมีกระถางจากมูลช้างกระถางรักโลกนะคะ อันนี้นะคะสามารถนำไปปลูกลงดินได้เลยนะคะสามารถย่อยสลายได้เลยนะคะ
ใช่ครับเป็น กระถางชีวภาพนะครับ อินทรีย์ชีวภาพที่ท่านไปปลูกท่านเพาะต้นไม้กล้าไม้นะครับ และท่านไปปลูกลงในพื้นที่ของท่านโดยที่ไม่ต้องมีถุงดำมีถุงที่เป็นขยะมลพิษนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นขี้ช้างที่รดน้ำนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตและเวลาท่านที่จะไปปลูกลงในพื้นที่
ลงดิน
นะครับลงดินนะครับท่านก็สามารถลงไปเลยเป็นปุ๋ยไปในตัวนะครับ
เอาลงดินได้เลยนะคะ อันนี้กระถางละ
Okay.
สามสิบห้า บาท
สามสิบห้าบาทเอง
ถ้าซื้อเยอะนะคะ เรามีราคาส่งค่ะ
นี่แหละที่ผมต้องการนะครับ ถ้า
ค่ะ ถ้าซื้อเยอะมีราคาส่งนะคะ
ราคาส่งอยู่ที่
เดี๋ยวสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
อ๋อใครสนใจนะครับ สอบถามเข้ามา inbox เข้ามาในเพจของเราได้นะครับ สอบถามข้อมูลทางในเพจของเราได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ และอีกอันนึงก็เป็นกระถางจากมูลช้างอันเล็กนะคะ
ขนาดจิ๋ว
ขนาดจิ๋วเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ
นะ
อันนี้นะคะ กระถางละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ
ท่านใดที่เอ่อมีโครงการ Zero Waste นะครับ ที่โครงการของการกำจัดมลพิษนะครับ ที่เป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็สามารถนำไปใช้นะครับนำไปปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้มงคล
เล็กๆบนโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ
นะครับต้นเอ่อเล็กๆที่ไว้กับโต๊ะทำงานนะครับสำนักงานออฟฟิศนะครับ
Okay.
ไว้ตั้งประดับสวยๆนะครับใสๆเก๋ๆนะครับ
ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะของเรานะคะไม่ต้องรดน้ำบ่อยเพราะมันอุ้มน้ำได้ดีด้วยนะคะมันอุ้มน้ำได้ดีด้วย
อ๋อ ลดครั้งเดียวอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์เลยนะครับเพราะว่า
ค่ะประมาณนั้นนะคะ
คุณสมบัติของขี้ช้างสามารถดูดซับความชื้นนะครับ ดูดซับน้ำไว้ได้นาน และเก็บความชื้นไว้ได้นาน เพราะฉะนั้นท่านในที่ปลูกต้นไม้และขี้เกียจรดน้ำนะครับ ไม่มีเวลาดูแลนะครับ
ค่ะ
ก็รดครั้งหนึ่งก็อยู่ได้หนึ่งอาทิตย์เลยนะครับหรือเหมาะสมกับปลูกไม้ชนิดที่เป็นไม้ทะเลทราย
ใช่ค่ะ
เช่นกระบองเพชรแคค
ใช่ค่ะกระบอง
Okay.
ตัสนะครับ พวกนี้ก็
ใช่ ค่ะ
สามารถปลูกได้นะครับ เพราะว่าเป็นพืชที่ไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับ ก็ราคาอยู่ที่
อันนี้ ยี่สิบห้า บาท
ยี่สิบห้าบาทเองนะครับ
ถ้าซื้อเยอะเราก็มีราคาส่งเช่นกันค่ะ
อันนี้แหละครับที่ผมสนใจครับ
ค่ะ สอบถามเข้ามาดูเพิ่มเติมในเพจของเราได้เลยนะคะ
นะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับ inbox สอบถามกับเพจของเราได้เลยนะครับ สอบถามข้อมูลการส่งสั่งจองนะครับ หรือว่าราคาของสินค้าได้นะครับ ทางเพจของเราและ inbox ของเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ
ให้ข้อมูลนะครับ กับท่านที่สนใจนะครับ
โอเค เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ขายของเสร็จแล้ว
อันอันนี้จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วค่ะ เพราะขายของเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อถ้าใครถ้าท่านสั่งเยอะนะครับ ผมก็จะได้อยู่ต่อนะครับ อยู่ต่อก็คือทำคลิปให้ท่านเยอะๆนะครับ เราก็จะไม่ได้มาขายให้ท่านเยอะๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่อ่าอย่าลืมนะคะ
อืม
คลิปนี้ถ้าถึง สองร้อยไลค์นะคะ
สองร้อยไลค์นะครับ
คลิปหน้าเราจะมีคนโดนแกล้ง
ใช่ ถ้าท่านอยากดูอะไร ท่านอยากเห็นเราแกล้งใคร ท่านอยากเห็นอะไรในที่นี่ท่านคอมเมนต์มานะครับใต้
คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
คลิปนี้นะครับ เราจะจัดให้ท่านด้วยความ จุใจสนุกนะครับ สนุกสนานนะครับ
สนุกโปกฮาตามแบบฉบับของเราเองแล้วก็
ใช่ครับ
เราก็จะมีทั้งสอดแทรกทั้งความรู้เข้าไปด้วยเนาะ
ความรู้แล้วก็ความสนุกสนานไม่ให้ท่านเครียด อย่าไปเครียด อย่าเครียดพี่น้อง อย่าเครียดยุคโควิดนะครับ ซอยกัน อย่าไปเฮ็ดให้เครียด การเครียดทำให้เราจิตตกนะครับ พี่น้อง อย่าไปเครียดหลายนะครับ เว้านัวหัวมวนตามภาษาชาวบ้าน เว้านัวหัวมวนตามภาษาของพี่บ้าพี่บอ หัวแน่นะครับ หัวมือละน้อย บ่บ้ากะ ดีครับ ขัดหัวนะครับ
ค่ะโอเคลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ